สวัสดีครับ ก็ มานะครับวันนี้เราจะทำชิ้นส่วนชิ้นงาน ก้านถีบจักรยานนะครับ ขั้นแรกก็เข้าไปที่ Sketch Light Plane เลยนะครับ จากนั้นกดคำสั่ง Circle นะครับ ไม่ใช่ครับเป็น Rectangle โอเค Corner Rectangle นะครับ แล้วก็ Smart Dimension ให้ขนาดไป15ตัดกึ่งกลางนะครับ ให้ กำหนดขนาดอยู่ที่เกิดอยู่เลขกำหนดขนาดอยู่ที่กึ่งกลาง ต่อไปให้ขนาดต่อ ให้เป็น 70 70 แล้วนะครับ จากนั้นโอเค จะดูให้ดูสวยงามนิดนึง ต่อไปเราใช้คำสั่งลายนะครับ ลากเส้นตามแบบในหนังสือนะครับ ลากให้ใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดนะครับ เมื่อลากเสร็จแล้ว ลากเสร็จแล้วเราก็จับสองเส้นนี้นะครับ มา equal กัน โอเคกำหนดขนาดเลยลากจับจุด2จุดนี้ คลิกขวาเพื่อล็อก จากนั้นให้ขนาดเป็น 65 ต่อไปจุดนี้นะครับ กับจุดนี้ลากขึ้นมาข้างบน คลิกขวา คลิกเดี๋ยวนะครับ เอาใหม่ไว้ Smart <coughs> Dimension ใหม่ จับจุด2จุดเข้ามา ลากขึ้นมาข้างบน กดคลิกขวา ให้ขนาดตรงนี้เป็น 25 โอเค เดี๋ยวนะครับ 25 ไปแก้ไขขนาดตรงนี้ 25 ต่อโอเคเรียบร้อย ต่อไปนะครับ ก็ Smart Dimension ลากนี้มา ตัวนี้ยาว 10 โอเคจัดกึ่งกลางสวยงามมาก เยี่ยม ตรงนี้นะครับ ก็โอเค ให้ขนาดเลย Smart Dimension เส้นนี้กำหนดตรงนี้ยาว 25 มิลลิเมตร โอเค โอเค ต่อไปก็ทำการ extrude เลย เลือก select counter เลือก 2 หน้าเลยนะครับ extrude ให้ความหนาตรงนี้ ให้ความหนาตรงนี้นะครับ ให้ครับ 20 มิลลิเมตร ยืดออกมา โอเค เสร็จได้แล้วสวยงาม ก็เป็นแท่งแล้วนะครับ ตัวนี้กดชาร์ปสั่ง circle นะครับ ใช้ corner circle นะครับ ก็จะได้ปลาวงกลมอย่างนี้ Smart Dimension กำหนดขนาดวงกลมนี้ให้ diameter 30 นะครับ มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 30 ก็จะได้ดังรูป พอดังรูปเสร็จใช้คำสั่ง extrude นะครับ extrude extrude กับ reverse ทิศทางนะครับ จากนั้นให้ความหนาตรงนี้เท่ากับ 15 โอเค สวยงาม เราหมุนกลับด้านนะครับใช้คำสั่งเดิมวงกลมนะเป็นการจับ 3 จุดของวงกลม โอเค วาดไปก่อน จากนั้นค่อยมาให้ขนาดโดย Smart Dimension Smart Dimension หาให้เหมือนเดิมเลย อุ๊ย กดผิด30 30 โอเค จัดให้อยู่ center นะครับ ประณีตเรียบร้อยดีจริงๆเลย ต่อไป extrude นะครับ extrude ให้ทิศทาง ไปข้างในเนื้อนะครับ ไม่ใช่โผล่มั้งเนาะโอเคความตรงนี้จะเป็น 25 มิลลิเมตร จากนั้นให้มาที่ right plane นะลองดู right plane ก่อน โอเคแล้ว ใช้คำสั่งต่อไปเป็น Hole Wizard นะครับ เลือกมาที่ Hole Asymmetric นะครับ เป็นมาตรฐาน standard โอเค ใช้ drill size size 20 โอเค 20 มิลลิเมตร โอเค จากนั้น through all นะครับ through all คือเจาะทะลุหมด ก็คลิกไปที่หน้าตัด จากนั้น โอเค เลือก center ของรู Hole Wizard นะครับ ดูดีๆก่อน เลือก center Hole Wizard มาแตะสัมผัสที่เส้นวงกลมจะขึ้น center ให้ ก็เอาไว้ center ของหน้าตัดวงกลมนี้นะครับ กดโอเค ก็จะได้เป็นรูมา1รู ต่อไป ใช้ Hole Wizard เหมือนกัน ต่อไปเป็น ใช้เป็น counterbore มาตรฐานเป็น ANSI Metric นะครับ ใช้หัวเป็น pan cross head นะครับ ANSI 818.67โอเค 8.818 โอเคนะไซส์ M8 fit นะครับ เป็นสวมกลอนเป็น root โอเค to all อะไร โอเค เรียบร้อย ตรงนี้ดูแล้วก็โอเคนะครับ เรียบร้อย แต่มาคำนวณล่างหน่อยเป็น เราจะให้เป็น near side counter bore นะครับ near side counter sink ครับ ขออภัยครับ near side counter sink ให้กำหนดเป็น 20 กับมุม 90 โอเค จากนั้น ก็มาเลือก select plane เลยนะครับ เลือกหน้าตัดครับ เลือกหน้าตัด เราหาหน้าตัดปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เลือกหน้าตัดไปแล้ว โอเค จากนั้นกดคลิกเข้าไป ทำเหมือนเดิมนะครับ ลาก center ของ wizard hole ไป ชนกับเส้นรอบวงของพื้นที่หน้าต่างนั้นจะขึ้น center ให้ก็ไปเจาะที่ center ศูนย์กลางเลย โอเค ก็ได้รูที่สวยงามดังรูป ได้รูแล้วนะครับ โอเคกำลังสวยงามเลย หมุนดูไปก่อน โอเค display นะครับตอนนี้ เดี๋ยว โอเค ตอนนี้ก็ดูแล้วงานก็โอเคแล้วครับ ต่อไปก็มา ทำการสเก็ตนะครับ คลิกไปที่ sketch normal to นะครับ ตอนนี้มาเป็น บอมบอน extrude ตรงนี้ ใช้คำสั่ง center นะครับ มาคลิกที่ เส้นจุดปลายของวงกลมนะครับ เป็น center rectangle จากนั้นก็ Smart Dimension มากำหนดขนาดกัน ให้จุดนี้ถึงจุดนี้หรือเส้นนี้นะครับ ยาว 10 มิลลิเมตร โอเค จุดนี้ กับจุด center ตรงนี้ โอเค นี่ยาว 5 โอเค มีอะไรอีกไหมอ๋อโอเค เป็น isometric ก็โอเค ดูสวยงามยิ่งนัก ต่อไปนะครับ ก็ feature เลย extrude cut นะครับ ใช้สั่ง extrude cut กำหนดที่ 25 มิลลิเมตรนะครับเลือกเข้าไป เป็นแบบ through all นะครับ เจาะให้สุดเลย extrude ให้สุด โอเค จากนั้นกดติ๊กถูกเข้าไป ก็จะได้เป็นดังรูปนะครับ เป็นช่องไว้ใส่ลิ่มนะครับ เป็นสล็อตไว้ใส่ลิ่ม โอเค จากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง fillet fillet นะครับ เป็นการแต่งมุมแต่งขอบกำหนดให้รัศมีตรงนี้ยาว 3 โอเค 3 แล้วเลือกหน้าตัดเลยอ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้เอาตรงขอบนี้ โอเค จากนั้นก็ ลองเปลี่ยนมุมมองดู บางทีอาจจะกดพื้นที่เลยได้นะครับ แล้วแต่คนถนัด โอเค ก็ดูให้ทั่วด้วยครบขาดเส้นนี้กด ขาดเส้นไหนก็กดกดไปเส้นนี้ โอเค ติ๊กถูกเรียบร้อยครับ เป็น fillet อ้าว ขาดไปขอบนึง เอาใหม่ใหม่กด fillet เพิ่มนะครับ ก็คลิกที่มุมที่จะทำ fillet โอเค radius 3 มิล ตอนนี้ก็โอเค เรียบร้อย สวยงามก็ถูกไป โอเคครับ ต่อไปก็เป็นคำสั่ง fillet เหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนรัศมีเป็น 1 มิล ที่บริเวณขอบตรงนี้นะครับ พื้นหน้าตัดตรงนี้ ด้านบนด้วย ด้านบนทั้งหมด นี่เป็นก้านถีบจักรยานนะครับก็ใส่ fillet ทั้งโค้งนะครับ ถ้าไม่ fillet ก็คมๆก็ปั่นไปบาดท้องบาดเท้า หาหมอหมอให้เปลือง ตอนนี้ก็โอเคเสร็จแล้วก็เป็นชิ้นงานที่ กด space bar เข้ามาที่ isometric ก็ชิ้นงานที่เสร็จสมบูรณ์ สวยงามครับ แล้วก็กด appearance นะครับตรงนี้จะเป็นการให้สี ก็เลือก part ของเราทั้งหมด ให้เป็น shiny แบบ shiny แล้วก็เลือกสีสีใดสีหนึ่งเลยส่วนชอบสีไหนก็ จะต้องการสีไหนก็ตามนั้นเลย โอเค จากนั้นพอเสร็จปุ๊บกดถูก โอเคครับ ก็จะเป็นชิ้นงานที่เสร็จสมบูรณ์